เก็บของเปิดอ้าอยู่ ภายในห้องมีจอมอนิเตอร์เก่าเปิดอยู่ซึ่งไม่มีอยู่ตอนที่พวกเขาเข้ามาครั้งแรก บนจอเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด แสดงห้องที่พวกเขายืนอยู่ในตอนนี้ แต่ในภาพมีเพิ่มเติมคือหญิงสาวในชุดคนงานยืนอยู่หลังพวกเขา บาสหันขวับไปมอง แต่ไม่มีใครอยู่ที่นั่น จอมอนิเตอร์กระพริบ เปลี่ยนเป็นภาพเหตุการณ์ในอดีต ชายกลุ่มหนึ่งกำลังทำร้ายหญิงสาว หนึ่งในนั้นคือชายที่หน้าเหมือนพี่อ๋อง เธอพยายามดิ้นรนต่อสู้ แต่ในที่สุดก็ถูกฆ่า พวกเขาฝังเธอไว้ใต้พื้นห้องนี้ เสียงกระซิบดังขึ้นข้างหลังพวกเขา ทุกคนหันไปมอง หญิงสาวในชุดคนงานยืนอยู่ที่ประตู ครั้งนี้ทุกคนเห็นเธอด้วยตาเปล่า เธอต้องการอะไร บัสถามเสียงสั่น ความยุติธรรม เธอตอบ ก่อนที่ร่างจะค่อยๆ จางหายไป พื้นห้องสั่นสะเทือน ปูนที่แตกร้าวเผยให้เห็นซากกระดูกมนุษย์ฝังอยู่ข้างใต้ บาสรีบดึงโทรศัพท์ออกมา พบว่ามีสัญญาณแล้ว เขารีบโทรหาตำรวจ 1 สัปดาห์ต่อมา บาสนั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์กำลังดูข่าว พบศพหญิงสาวอายุ 25 ปีในโรงงานร้าง สันนิษฐานเสียชีวิตมากว่า 15 ปี ตำรวจจับกุมผู้ต้องสงสัย 3 คน หนึ่งในนั้นคือนายอ๋องทรงชัย อดีตผู้จัดการโรงงาน โทรศัพท์ของบาสดังขึ้น เป็นข้อความจากเบอร์ที่ไม่รู้จัก ขอบคุณที่หาความยุติธรรมให้ฉัน บาสน้ำตาคลอ เขาส่งข้อความกลับไป ฉันเชื่อแล้วล่ะ ขอให้เธอไปสู่สุคตินะ เสียงกระซิบตอบกลับมาในห้อง ฉันไปแล้ว แต่ยังมีอีกมากที่รอความ